ฉีดฟิลเลอร์หน้าผากเหมาะกับใครบ้าง ข้อดีและข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์หน้าผาก การผ่าตัดเสริมหน้าผาก และการเติมไขมันหน้าผากค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแนน V Square Clinic นะคะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหน้าผากแคบ หน้าผากแบน หรือว่าหน้าผากยุบมีรอยบุ๋มนะคะ และกำลังตัดสินใจว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยวิธีไหนดี มีหลายทางเลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดฟิลเลอร์บริเวณหน้าผาก การผ่าตัดเสริมหน้าผาก หรือการเติมไขมันหน้าผากค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำกันค่ะว่าการฉีดฟิลเลอร์หน้าผากเนี่ยเหมาะกับใคร ข้อดีและข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์หน้าผาก การผ่าตัดเสริมหน้าผาก และการเติมไขมันหน้าผากเพื่อประกอบการตัดสินใจกันค่ะ มาเริ่มกันที่การฉีดฟิลเลอร์หน้าผากนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่อยากผ่าตัด หรือไม่อยากมีรอยแผลจากการผ่าตัด ก็สามารถเลือกวิธีการฉีดฟิลเลอร์แทนการผ่าตัดเสริมซิลิโคนได้ค่ะสำหรับฟิลเลอร์หน้าผากนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาหน้าผากแบน หน้าผากมีร่องลึก มีรอยยุบ และมีรอยบุ๋ม หรืออยากเสริมโหงวเฮ้งบริเวณหน้าผากค่ะ มาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์หน้าผากกันค่ะ ข้อดีของการฉีดฟิลเลอร์หน้าผากนะคะ เจ็บตัวน้อยกว่าการผ่าตัดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นไม่เกิน 7-14 วัน และสามารถปรับลดหรือเพิ่มความโหนกนูนของหน้าผากได้ค่ะสำหรับข้อเสียนะคะ ตัวฟิลเลอร์จะอยู่ไม่ถาวรค่ะ เพราะว่าฟิลเลอร์แท้เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 1 ปี และจะค่อยๆสลายตัวไปอย่างเป็นธรรมชาติ แต่สามารถเข้ามาเติมใหม่ได้เรื่อยๆ ไม่เป็นอันตรายค่ะ ต่อมาเป็นการผ่าตัดเสริมหน้าผากด้วยซิลิโคนค่ะ ข้อดีก็คือตัวซิลิโคนจะอยู่ได้แบบถาวร แต่ถ้าอยากแก้ทรงเนี่ยก็ต้องเข้ามาผ่าตัดอีกรอบค่ะ สำหรับข้อเสียนะคะ ก็จะมีรอยแผลจากการผ่าตัด หลังทำเนี่ยอาจจะมีรอยช้ำและใช้เวลาในการพักฟื้นค่อนข้างนาน และนอกจากนี้นะคะยังต้องดูแลแผลอย่างดีเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการเติมไขมันบริเวณหน้าผากนะคะ ก็จะใช้ไขมันจากตัวเราเอง ซึ่งดูดมาจากบริเวณอื่นของร่างกาย และนำมาเติมบริเวณหน้าผากค่ะ ลดความเสี่ยงในการแพ้ โดยไขมันที่ผ่านการดูดออกมานะคะ จะผ่านกระบวนการปั่น และนำมาแยกเป็นของเหลวค่ะสำหรับข้อเสียก็คือจะมีแผลจากบริเวณที่เราได้ทำการดูดไขมันออกมา และมักจะไม่เห็นผลชัดในครั้งแรกต้องฉีดซ้ำในหลาย ๆ ครั้ง และอาจจะเกิดปัญหาผิวไม่สม่ำเสมอไม่เรียบเนียนหลังการเติมไขมันได้ค่ะ สรุปง่ายๆเลยก็คือการฉีดฟิลเลอร์หน้าผากและการเติมไขมันหน้าผาก เป็นการแก้ปัญหาที่ผลลัพธ์ไม่ถาวรทั้งคู่ค่ะ แต่การฉีดฟิลเลอร์หน้าผากมีกระบวนการที่ไม่ซับซ้อนสามารถทำได้ทันทีและไม่เสียเวลาพักฟื้นค่ะ ส่วนการฉีดไขมันบริเวณหน้าผากจะต้องเจ็บตัวถึง 2 รอบค่ะ รอบแรกก็คือบริเวณที่ดูดไขมันนำออกมา และอีก 1 รอบคือขั้นตอนการเติมไขมันบริเวณหน้าผากค่ะส่วนการผ่าตัดเสริมหน้าผาก หรือเสริมซิลิโคนบริเวณหน้าผากก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการผลลัพธ์แบบถาวรไม่ต้องมาฉีดซ้ำๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากแก้ปัญหาที่เห็นผลลัพธ์ทันทีและไม่ต้องพักฟื้น หมอก็จะขอแนะนำเป็นการฉีดฟิลเลอร์บริเวณหน้าผากค่ะ เพราะถ้าฉีดด้วยฟิลเลอร์แท้จะมีความปลอดภัย 100% เพราะฟิลเลอร์จะสามารถสลายได้เองตามธรรมชาติไม่มีสารตกค้าง และสามารถเข้ามาฉีดเติมได้เรื่อยๆ ตามคำแนะนำของหมอค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe ช่อง V Square Clinic กันได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากปรึกษาหมอก็สามารถแอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ หมอตอบเองค่ะ